สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมครับวันนี้เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามมาวินสเตเดียมเพื่อดูบรรยากาศการ training ช่วงเย็นของวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคมนะครับซึ่งวันนี้นะฮะก็เป็นวันครบรอบวันเกิดของเจ้าโดมนะครับเจษฎากร น้อยศรีนักเตะผลผลิตอะคาเดมี่ของสโมสรเมืองทองนะครับที่ปัจจุบันนี้ก็ขึ้นมาฝึกซ้อมกับทีมชุดใหญ่กับโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้อยู่ณขณะนี้ด้วยเช่นกันนั่นเองล่ะครับก็ขอให้น้องโดมมีความสุขมากๆนะครับในวันครบรอบวันเกิดวันนี้นะฮะก็เชื่อว่าตอนนี้น้องโดมเองก็พยายามทำหน้าที่ตัวเองอย่างหนักในการชนะใจโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เพื่อที่จะผลักดันตัวเองให้ออกสตาร์ทอยู่ใน First Team ของทีมเมืองทองชุดใหญ่ให้ได้นั่นเองล่ะครับ ก็แฟนคลับของพี่โดมก็สามารถอวยพรภายใต้คอนเทนต์นี้ของเมืองทองทีวีของเราได้นะฮะ ตอนนี้อาจจะเห็นน้องๆบางส่วนห่างหายไปนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าโค้ชมาริโอเองก็เริ่มที่จะจัด shape ทีมของตัวเองในซีซั่นหน้านะฮะหลังจากมีการอุ่นเครื่องมาสองนัดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีน้องๆหลายต่อหลายคนยังโชว์ผลงานเข้าตานะครับก็ยังอยู่กับการฝึกซ้อมกับโค้ชโออยู่ณปัจจุบันนี้ช่วงนี้ก็ต้องทำงานกันอย่างหนักแหละครับเพราะอย่างที่ทราบกันว่าเออสโมสรเมืองทองอาจจะไม่ใช่บิ๊กทีมเหมือนในอดีตที่ผ่านมาแล้วทุกวันนี้ก็ต้องใช้แท็กติกใช้ระบบความฟิตในการต่อสู้กับทุกๆทีมที่จะลงทำการแข่งขันกันในฤดูกาลหน้านะครับ ซึ่งในส่วนของวิลเลียมพ็อปเองนะฮะแฟนคลับเมืองทองก็อาจจะได้เห็นเขาจากภาพพรุ่งนี้นะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดพ็อปเดินทางมาฝึกซ้อมกับทีมแล้วเดี๋ยวอาจจะแชะภาพมาฝากนะครับรวมไปถึงนักเตะใหม่ที่อาจจะมีการเดินทางมาถึงสโมสรในเร็ววันนี้นะครับก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวก็ตามรอชมคอนเทนต์ของเมืองทองทีวีของเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ชมได้ชมภาพบรรยากาศการฝึกซ้อมบางส่วนของขุนพลกิเลนผยองหน้าสนามมาวินสเตเดียมกันนะฮะวันนี้อากาศร้อนพอสมควรเลยนะครับแต่ก็ได้เห็นน้องๆหลายต่อหลายคน fighting ต่อสู้กับการฝึกซ้อมอย่างหนักแบบนี้แหม ก็ดีใจแทนสตาฟโค้ชนะครับที่ให้โจทย์มาแล้วฝึกซ้อมหนักน้องๆทุกคนก็สู้กันอย่างสุดใจขาดดิ้นเลยนะครับในช่วงนี้นะฮะ